อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับ มารีวิวงานนะครับ ขายข้าวแกงริมมอเตอร์เวย์นะครับ ข้าวแกง ร้านเจ๊กี้นะฮะ นี่นะครับ อันนี้แกงอะไรเอ่ยอันนี้หมูหวานนี่นี่หมูหวานนะครับ หมูหวานนะครับ นะครับ นี่ดูบรรยากาศรอบด้านด้านหลัง ด้านข้างด้านหน้านะครับมีหมูหวาน อันนี้เป็น ผัดชาปลาดุกนะครับ ผัดชาปลาดุก นี่ครับนี่ผัดชาปลาดุกนี่เป็นอย่างนี้นี่ผัดชาปลาดุก นี่น่ากินไหมครับ ผัดชาปลาดุก อ้าวต่อไปนะครับ อันนี้มาผัดหน่อไม้ไก่จ้า ผัดหน่อไม้ไก่นะจ้า ต่อไปอันนี้เป็น หมูป่าผัดเผ็ดจ้า อันนี้ขายดีที่สุดฮะสินค้าขายดีนะครับ หมูป่าผัดเผ็ดวันนี้เป็นวันที่สิบสองสิงหามันเป็นวันหยุดนะครับ อันนี้เป็น ผัดไก่ใบยี่หร่านะครับ นี่อันนี้อันนี้เอาตรงอีตรง ผัดไก่ใบยี่หร่านะครับ เอาอีตรงข้อข้อแข้งมันนะครับ มันจะกินแล้วกรุบๆนะฮะอร่อยมาก อันนี้เป็นคั่วกลิ้งหมูนะฮะ คั่วกลิ้งหมู อันนี้ก็อร่อยนะฮะสินค้าขายดีนะครับ อันนี้ต่อมาเป็นพะแนงหมูฮะสินค้าขายดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ครับ พะแนงหมูสินค้าขายดีคือกันนะครับ ต่อไปอันนี้นะครับ อันนี้เป็น ไก่ใต้น้ำนะฮะไก่ใต้น้ำนะครับนี่นะและลักษณะนี้เนื้อไก่ล้วนๆไม่มีผักไม่มีอะไรเลยนะครับ เป็นไก่ใต้น้ำร้อนๆนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็น ผัดไอ้นั่นนะครับ ผัดผักกาดดองหั่นฝอยนะครับ ใส่ไข่ อันนี้ก็เป็นสินค้าขายดีนะครับ รสชาติออกหวานๆเค็มๆแล้วเปรี้ยวนิดๆส้มหน่อยๆนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นซี่โครงหมูนะฮะ คั่วซี่โครงหมูนะครับดูนะฮะข้นคลักหวานอร่อย หอมหืหิวเลยนะฮะนี่ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นลาบหมูลาบไก่นะครับ นี่นะครับน่าอร่อยไหมครับ อันนี้รสชาตินี้เป็นสินค้าขายดีเหมือนกันครับ แล้วต่อมาอันนี้เป็น ไตปลานะครับ ขาดไม่ได้เลยไตปลาสำหรับร้านค้านะต้องมีติดไว้ เพราะว่า จะมีคนถามอยู่บ่อยมาก ต่อไปเลยนะครับ ปลาดุกนะฮะ แกงปลาดุกใบยี่หร่านะครับ ดูฮะมีแต่ปลาดุกล้วนๆเลยฮะเนื้อเนื้อเลย แล้วต่อไปนะครับพะโล้นะฮะ พะโล้ของเราอันนี้ หวานมันหวานหอมอร่อยครับ สดใหม่ทุกวันฮะดูไข่ นะครับ ถ้าไข่สีอันนี้เป็นของใหม่ตลอดนะฮะถ้าไข่ถ้าไข่ดำพุดปื้อเลยนะเขาเรียกว่าไข่ไข่ค้างคืนนะครับ ต่อไปนะฮะ เป็นของทอดนะฮะตอนนี้เหลือหมูหมูยอกับซี่โครงหมูยอกับกุนเชียงนะฮะแล้วก็ไข่ดาวนะครับเหลือหนึ่งลูก มามุมนี้เลยนะครับมุมนี้จะเป็น ผักน้ำพริกนะฮะอันนี้เราแถมฟรีนะฮะน้ำพริกกะปินะฮะ ทำใหม่สดทุกวันทำกันเป็นหม้อเลยฮะ อันนี้แถมฟรีนะฮะมุมนี้นะครับ แล้วดูบรรยากาศของเรานะครับนี่นะฮะอยู่ริมมอเตอร์เวย์นะฮะ ทางสายทางออก ทางออกไปทางบางปะอินนะฮะอยู่ริมมอเตอร์เวย์นะครับสายทางบางปะอิน นี่ครับข้าวแกงเจ๊กี้นะครับมาหามาชิมมารับชมกันได้เลยนะครับ สวัสดีนะครับอันนี้มาดูนี่นะฮะ เข้ามาดูตรงนี้ อันนี้จะเป็นวายใหม่ๆสดจากเตาฮะ เป็นปลาสวายนะครับ ครับนะครับอันนี้ลูกค้าเข้าแล้วนะครับต้องขอหยุดแป๊บหนึ่งจ้าขายของก่อนนะครับ